ครับครับผมนะครับที่ ภัทรกร gamer นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เกม ลาเรนเจอร์นะครับ ลาเรนเจอร์นะครับ อ่า ผมก็ไม่ค่อยเก่งมากนะครับ ถึงที่ด่านสุดท้ายนะครับ ผมใหม่นะครับเป็นเพื่อนของ ที่เราพบเกมเมอร์นะครับก็เลยไม่ค่อยเก่งมาก เฮ้ยเกมไม่เอาไม่เอานี้ดีกว่าขอไปด้วยนะครับ เล่นอย่าง พี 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 นะครับ นี่ผมโหลดเกมดราก้อนบอลเสร็จไว้นะครับ ขอเสียงหน่อยครับ ขอไปกับเสียงรบกวนด้วยนะครับ เสียงบนอะไรก็ ขอไปด้วยนะครับไม่ในการไปนะครับ อ่านะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดอยากเล่นแบบ battle นี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ฝึกเล่นได้คร่าวๆครับ แล้วก็ภูมิแก้ไขรูปแบบการสัมผัสเคลื่อนย้าย ทีนี้มันจะง่ายกว่านะ นี่ จริงนะครับว่าโกคู ใช้ไปได้นะ กับฟรีเซอร์กับอ่า ตัวก็จะกลายเป็นฟรีเซอร์นะ เราเนี่ยไม่กลัวหรอก เข้าเลยแล้วหลังขาดมันเลยคิดว่ากูกลัวหลังอีดอก อ่าภาพเวลาไม่จำกัดนะ เล่นเล่นได้นานๆหน่อยนะครับ <coughs> เอาเสียงรบกวนนะครับ อะไรนะโอ้ช้าช้าช้า นี่นะ ทดสอบคร่าวๆนะครับ กดจะกดกดสี่เหลี่ยมกด L ในการใช้พลังนะครับ ถ้าเกิดกดอนาล็อกขึ้นแล้วกด L สลับกันอย่างนี้ กดใช้หมัดคืนโอนะ เจอท่าไม่ตายนะ โอ้โอ้โอ้ โอ้มันแรงมันแรงมันแรง โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวโอ้ย เนี่ย ถ้าเกิดใช้บอลจริงๆนะครับ เจอมันยังเก่งนะโอ้ย เราตั้งหลักก่อนไปแล้วก็ซุปเปอร์เซียกดตัวนี้นะครับ โอ้ยอีดอกเลย เจอปอย ถ้าเกิดอยากใช้ได้กดตรงนี้นะ ก็ปล่อยพลังอย่างนี้ นี่กดชาร์จพลังนะ ถ้าเกิดอยากกลับไปตัวเดิมนะ นี่นะอีพลังที่ เราต้องใช้ตัวนี้นะ ถ้าเกิดอยากกลับไปตัวเดิมก็กดตรงนี้นะเนี่ย ทุบมันกระดูก แต่ถ้ามันโอ้โห เฮ้ยใจเย็นๆดิโอ้ใจเย็นๆบอกว่าใจเย็นโอ้ยจะแพ้ไปแค่นะ กูไม่ไหวแล้ว เจอหมัดเคนโอ ก็ชอบกดผิดนะผมไม่ได้ นะ ก็ต้องค่าเกมการควบคุม การเล่นปกติสัมภาษณ์นี่อยู่ข้างบนเลยว่ะ กดง่ายหน่อย นี่ นี่นะครับ อืมมาเลยที่เจ๊ควบคุมอย่างนี้ดอกเลย เฮ้ยนี่หลบเหรอ อืม หมัดเคนโอนะครับเนี่ยแล้วเราขึ้นอย่างนี้นะครับ ขึ้น เอาซะนะมีหมัดเคนโอนะ โอ้นี่ไม่โดนนะเดี๋ยวเอาใหม่นะ เออ ขอไปเสียงรบกวนด้วยนะครับอัดคลิปอยู่ เอาคลิปลง YouTube นี่ครับไปเลยนี่ฮะ โดนมาแล้วโอ้โห เต็มเต็มนะ โอ้สี่ทุ่มแล้ว เดี๋ยวก็สามสิบสามเริ่มติดเลยนะ เดี๋ยว คลิปหน้าจะทำลายเลนเจอร์โอ้ยเย็นๆจบเลยแล้วกันนะ คือจากที่เจ้าบอลเคนกีเลย บอลเคนกีนะกดอนาล็อกลงแล้วก็สามเหลี่ยมนะ นี่นะครับ ก็จะใช้บอลเคนกีนะครับ ให้กดอย่างนี้โอ้ยดอกไว้แป๊บนึง นี่นะให้ชาร์จพลังไม่เต็มมันอย่างนี้นะครับ นี่เป็นอย่างนี้กดอนาล็อกลง สามเหลี่ยมนี่บอลเคนกี ไปแล้วนี่จะแรงมากก็ไม่โดน บางคนถามว่า เรื่องสามนี่กดตรงนี้ไป นี่ขั้นสองขั้นสอง ขั้นสาม ขั้นสาม นี่เขาสามารถสามารถพิเศษนะ จะสามารถใช้บัตรมังกรได้ <coughs> งานนี้ก็แรงพอสมควร ใครชอบก็ โหลดมาเล่นได้นะ หาโหลดง่ายๆใน Google นะครับใครโหลดไม่เป็นทิ้งลิงก์ไว้นะ เอ้ยผมทิ้งลิงก์ไม่เป็นนี่ต้องรอที่เราผมไม่ใส่เหมือนกัน เอาละ <coughs> ผมภัทรกร gamer นะ ผมภัทรกรวงสุวรรณนั่นเองนะครับ นี่นะกดได้แล้วเหมือนเดิมแล้วก็ปุ๊บหมัดมังกร โดนเต็มๆเลยโอ้โหคนอดด้วยนะครับก็เกิดเอาสีดำมันจะแรงนะมันแรงมากเลยครับ เนี่ยไปเลยนะมัดมังกรย่อ ตายใส่ควายเอ้ยวีเตอร์ย่าหมอย ควายเออตายนะ เฮ้ยตายนะมึงอึดอะไรขนาดนี้วะ มึงอึดขนาดนี้นะไป หัวเวนเจอร์ดีไหม นะก็ได้นะเราขึ้นนะนี่นะ อีแป๊บนึงโอ้ยกำลังขึ้นต่อสามนี่ ไปกิน นี่ พลัง ขี้เต่าเหม็น โกคู เสื้อมันโหดนะ เออผมยังสอนท่านั้นไปเลยแป๊บนึงแป๊บนึงฟิกเกอร์อย่าเพิ่งตายนะ นี่นะ นี่นะครับ กดตัวนี้นะครับ แล้วกดอันนี้โอ้ผมทำ ตั้งค่าเกมก่อนนะครับก็ควบคุม แค่ใช้ระเบิดนี่ ย้ำอยู่ที่เดิมนะครับ เห็นไหมครับ แล้วกดตรงนี้กดโอครับ จะใช้หมัดไคโอนะโอ้ใจเย็นนะ ตาย พี่เสื้อมันขึ้นมาให้เราก่อนนะ เฮ้ยแป๊บนึง เนี่ยไคโอนะ เนี่ย เห็นไหม ผมเจอคนแล้ว เนี่ยคือว่าเขาใช้ไปแล้วนะ เราจะใช้แค่พลังเครื่องต่อไปนะ โดนเต็มๆจบนะครับ ไม่งั้นเราก็เสียเสี้ยวกระดูก นะครับเฮ้ย นี่นะครับ ก็ได้นะ ก็เลยไม่ต้องรอนั่งโห อืม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอไปนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายนะ